สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ กับผม tonwut นะครับสำหรับเพื่อนๆคนใดที่ขายของใน Lazada อยู่นะครับ หรือว่า Shopee นะครับ มีปัญหาในการดูแลร้านค้านะครับ ไม่ว่าจะเป็น Lazada มีหลายร้านค้า หรือว่ามี Shopee หลายร้านค้านะครับ วันนี้ผมมี 1 เครื่องมือนะครับ ที่สามารถเชื่อมต่อทั้ง Lazada และ Shopee มาแนะนำเพื่อนๆกันครับ เพื่อนๆจะหมดปัญหาในการดูแลร้านค้า แล้วก็ไม่ต้องล็อกอินเข้าล็อกอินออกหลาย ๆ ครั้งนะครับ ไปดูกันเลยครับว่าเครื่องมือตัวนี้คือเครื่องมืออะไรนะครับ
สำหรับเว็บไซต์ที่จะทำให้เพื่อนๆเหล่าบรรดาผู้ขายไม่ว่าจะเป็น Lazada Shopee นะครับสามารถเชื่อมต่อร้านค้าในเว็บเดียวกันได้ ก็มีชื่อว่า sellconnect.io นะครับเพื่อนๆเข้ามาที่ Google แล้วพิมพ์คำว่า sellconnect.io นะครับก็จะเจอเว็บไซต์เว็บนี้นะครับ เจอ sellconnect.io แล้วหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ยังอยู่ในช่วงทดลองใช้งานฟรีนะครับ ยังไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ sellconnect.io สามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ sellconnect.io สามารถเชื่อมต่อบัญชีไม่ว่าจะเป็น Lazada และ Shopee นะครับ ไม่จำกัดจากที่ผมได้สอบถามทีมงานมาแล้วนะครับ 2 นะครับ สามารถ sync ออเดอร์จากระบบของ Lazada และ Shopee นะครับ เข้ามาอยู่ที่ sellconnect.io ได้เลยนะครับ เมื่อมีคำสั่งซื้อเข้ามาจาก Lazada Shopee นะครับคำสั่งซื้อของเพื่อนๆก็จะมาอยู่ใน sellconnect.io นะครับ โดยที่เพื่อนๆไม่ต้องล็อกอินเข้าล็อกอินออกจากมือถือเพื่อเช็คคำสั่งซื้อนะครับ ลดปัญหาในการเข้าออกหลายครั้งนะครับ 3 SELLCONNECT สามารถจัดการสต็อกสินค้าได้นะครับแบบเรียลไทม์นะครับ ลดปัญหาเรื่องสต็อกได้ทันทีนะครับ อัปเดตสต็อกแบบเรียลไทม์นะครับ 4 นะครับ SELLCONNECT สามารถรายงานกำไรขาดทุนหรือรายงานยอดขายให้เราแบบอัตโนมัติเลยนะครับ แล้วก็วิเคราะห์สินค้าขายดีนะครับ สินค้าตัวไหนออกบ่อย สินค้าแนะนำนะครับ ผ่านระบบของ SELLCONNECT ได้เลยนะครับ เพื่อนๆสนใจจะใช้งาน sellconnect.io นะครับ ก็สามารถสมัครสมาชิกที่มุมขวาบนของจอได้เลยนะครับ ที่ปุ่มนี้นะครับ ปุ่มสีม่วงนะครับ หลังจากกดสมัครสมาชิกแล้วก็ใส่อีเมลและ password นะครับ ใส่อีเมลและ password เสร็จแล้วเพื่อนๆต้องทำการยืนยันตัวตนในอีเมลที่ทาง SELLCONNECT ส่งไปนะครับ ถึงจะสามารถใช้งาน SELLCONNECT ได้นะครับ หลังจากที่ล็อกอินเข้ามา sellconnect.io นะครับ หน้าแรกของ SELLCONNECT นะครับ หน้าตาแดชบอร์ดก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่เป็นหน้าของภาพรวมนะครับของ SELLCONNECT นะครับ ภาพรวมของยอดขายของผมนะครับ เมื่อวานนะครับ เมื่อวานนี้นะครับผมขายได้ 14 ออเดอร์นะครับ ยอดขาย 24,000 นะครับ ยอดขายที่ชำระเงินแล้ว 9,362 นะครับ ออเดอร์ที่ยกเลิก 3 ออเดอร์นะครับ นี่ก็จะเป็นยอดขาย 30 วันย้อนหลังของผมนะครับ นี่ก็จะเป็นสินค้าขายดีนะครับ นี่ครับหน้าแรกภาพรวมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ รายงานยอดขายมีกราฟให้ดูด้วยนะครับ มีสินค้าขายดีขึ้นโชว์ให้นะครับ สามารถนำสินค้าขายดีนำมาวิเคราะห์เหมาะสมดีไหมหรือว่าราคาเราตั้งแพงไปหรือเปล่านะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าของภาพรวมนะครับ เมนูที่ 2 ก็จะเป็นเมนูออเดอร์นะครับ หรือว่าคำสั่งซื้อที่เข้ามาในร้านของเรานะครับ ก็เลือกเข้ามาที่ออเดอร์ได้เลยนะครับ นี่ครับ ที่ต้องเตรียมจัดส่งที่ต้องแพ็คนะครับ นี่ครับนี่ก็จะเป็นออเดอร์ที่เข้ามาเมื่อวานนี้นะครับของผมนะวันที่ 26 สิงหานะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบ COD นะครับชำระเงินปลายทางนะครับ ชำระเงินส่วนใหญ่จะเป็นชำระเงินปลายทางนะครับใน Lazada นะครับ นี่ก็จะเป็นตัดบัตรเครดิตนะครับ เมนูก็จะเป็นคล้ายๆกับ Lazada Seller เลยนะครับ เมนูคล้ายกันมากนะครับ ที่ต้องเตรียมจัดส่งที่ต้องแพ็คที่ต้องจัดส่งหรือว่าที่ต้องปิดออเดอร์นะครับ นี่ครับคล้ายๆกันเลยครับ สามารถเลือก วันที่เริ่มต้นแล้วก็วันที่สิ้นสุดได้ด้านบนนะครับ ค้นหาได้เลยนะครับ นี่ก็จะเป็นช่องรายงานนะครับ เราก็สามารถเลือกวันที่เริ่มต้นและก็วันที่สิ้นสุดได้เลยนะครับ ผมจะเลือกวันที่ 26 ของเมื่อวานนี้นะครับ กดค้นหาได้เลยนะครับ ทาง SELLCONNECT ก็จะรายงานยอดขายของเมื่อวานนี้นะครับ 26 สิงหานะครับ 2021 นะครับจำนวนออเดอร์ 14 ออเดอร์นะครับ ออเดอร์ที่ชำระเงินแล้ว 8 ออเดอร์ที่โดนยกเลิก 3 นะครับ ยอดที่ขายแล้ว 9,362 นะครับ ยอดรวมทั้งหมด 24,033 บาทนะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการเชื่อมต่อร้านค้า Lazada และ Shopee เข้ามาที่ SELLCONNECT นะครับ ก็เลือกที่เมนูนี้นะครับ เมนูช่องทางการขายเมนูนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นร้านค้าที่ผมได้ทำการเชื่อมต่อไว้แล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการเชื่อมต่อร้านค้าของเพื่อนๆเข้ามาในนี้นะครับ ก็เลือกที่ เว็บไซต์ที่เพื่อนๆต้องการเชื่อมต่อนะครับ สมมติว่าผมต้องการที่จะเชื่อมต่อ Lazada ก็เลือก Lazada นะครับ แล้วก็กดสร้างที่มุมขวาบนของจอนะครับ ตรงนี้ก็ตั้งเป็นชื่อร้านของเรานะครับ A B C 1 2 3 4 ก็ได้นะครับ ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ ตรงนี้ก็เลือก Lazada นะครับ แล้วก็กดเชื่อมต่อนะครับ ระบบก็จะทำการเด้งมาที่หน้า Lazada Seller นะครับ ต้องใส่อีเมลแล้วก็ password ให้ถูกต้องนะ เมื่อเพื่อนๆใส่ถูกต้องแล้วเพื่อนๆก็กด Submit ได้เลยนะครับ ระบบก็จะทำการเชื่อมต่อร้านค้าเข้ามาที่ SELLCONNECT นะครับ ถ้าเชื่อมต่อแล้วจะขึ้นว่าเชื่อมต่อแล้วตรงนี้นะเป็นสีเขียวนะครับ จะขึ้นว่าเชื่อมต่อแล้วนะครับ แสดงว่าร้านค้าใน Lazada ของเราได้ทำการเชื่อมต่อกับ SELLCONNECT แล้วนะครับ นี่ครับ นี่คือร้านที่ผมได้ทำการเชื่อมต่อไว้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับในการใช้งาน SELLCONNECT เบื้องต้นนะครับ SELLCONNECT มี แอปให้สามารถดาวน์โหลดลงมือถือได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Android iOS นะครับ เพื่อนๆเข้ามาที่มือถือแล้วก็ค้นหาได้เลยนะครับ พิมพ์ว่า SELLCONNECT นะครับ ก็จะเจอไอคอนสีม่วงๆเพื่อนๆก็สามารถดาวน์โหลดมาใช้งานได้เลยนะครับ เพื่อเช็คออเดอร์ที่เข้ามาผ่านมือถือนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมฝากกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้tonwutด้วยนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่ใน EP หน้าครับ ขอบคุณครับ